สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีกันนะครับ จะเป็นลัคนาจะเป็นราศีนะครับ ถ้าเป็นกันแล้วก็ดูคลิปนี้ได้ครับนะฮะแล้วหลายๆคนก็สงสัย เอ๊ะ ลัคนากับราศีดูอันไหนดีอ่าคำตอบท้ายคลิปมีให้ครับเป็นลิงก์เลยนะฮะกดเข้าไปดูได้ครับนะฮะจะได้รู้ว่าอ๋อลัคนาเป็นอย่างนี้ราศีเป็นอย่างนี้ก็ได้เข้าใจว่าเราเราเลือกดูอะไรดีอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นการทำนายดาวจรของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ดาวที่สมผุดในกระดานนี้สมผุดในวันที่ห้ากุมภาพันธ์เพราะว่าอะไรฮะวันที่หนึ่งเนี่ยอังคารยังอยู่ธนูฮะพอวันที่ห้าอังคารมาที่มังกรเนี่ยเราก็เลยอ่ะยกมาวันที่ห้าเพราะอีกห้าวันเองสมผุดณวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับลัคนาราศีกัน ดาวประจำตัวท่านคือดาวพุธครับเลขสี่นี่คือดาวพุธนะครับวันนี้เดี๋ยวนี้นะครับดาวพุธสถิตในราศีมังกรนะครับภพปุตตะปุตตะแปลว่าอะไรก่อนอ่าปุตตะคือบุตรบริวารบุตรก็รู้ๆกันอยู่ก็เรื่องลูกนี่แหละบริวารก็ลูกน้องก็ได้คนที่คุณเลี้ยงดูเขาก็ได้เขาจะเป็นใครก็ช่างถ้าเขาอยู่ใต้ปีกคุณอ่ะนั่นแหละบริวารหมดอ่ะสัตว์เลี้ยงก็บริวารนะครับสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงรวมด้วยนะฮะเป็นสิ่งมีชีวิตที่คุณต้องดูแลเขาอ่ะก็หนึ่งในบริวารนั้นด้วยเหมือนกันนะครับปุตตะยังเป็นเรื่องของความรักก็ได้ครับปุตตะยังเป็นเรื่องของการลงทุนอะไรก็ได้ครับนะครับตัวเองลัคนาราศีกันดาวพุธเป็นดาวประจำตัวนะฮะมาอยู่ในปุตตะพุธเนี่ยนอกจากเป็นตัวคุณแล้วเนี่ยนะฮะพุธยังมาจากมิถุนเจ้าเรือนกัมมะกัมมะคืออะไรกัมมะคือการงานหรือการกระทำก็ได้งั้นแสดงว่าช่วงนี้คุณน่ะไปอยู่ในปุตตะคุณอยู่ใกล้ชิดกับบุตรบริวารไอ้คำว่าใกล้ชิดเนี่ยมันมันตีความหมายใกล้ชิดเฉยๆก็คือใกล้ชิดหรือเข้าไปยุ่งอะไรเรื่องของเขาอันนั้นก็ได้ใกล้ชิดอย่างนั้นก็ได้นะครับและเหมือนกับเขาเนี่ยอยู่ดีมีสุขอย่างไรเนี่ยคุณคอยเป็นห่วงเป็นใยคอยดูแลหรือบางทีไม่ได้ห่วงใยละตกกระไดพลอยโจรไปดูแลก็ได้เอาอย่างนั้นก็ได้เอาเอาเอาได้ <laughs> ได้ก็อยู่ตรงนี้นี่นะคือปกติบางคนก็เป็นห่วงเป็นใยเข้าไปดูแลเป็นพิเศษบางคนไม่ได้ห่วงใยหรอกเฮ้ยแต่มันมีเหตุให้ต้องเข้าไปยุ่งกับเขาอะก็ได้ก็ได้นะครับ ยัง ยังเป็นเรื่องของ ความรักช่วงนี้มีเกณฑ์พบปะความรักไหมมีเกณฑ์ได้ครับ นะฮะ มีเกณฑ์ในการลงทุนอะไรด้วยนะ มีเกณฑ์ในการลงทุนอะไรด้วยนะอ่าการกระทำที่ต้องลงทุนนะฮะหรือจะเป็นการงานหรือ การกระทำอะไรที่แบบมีเหตุให้ลงทุนร่วมอ่ะ หรือลงทุนคนเดียวก็ได้ ตรงนี้ทายได้ครับ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว นะครับคุณอยู่กับพระอาทิตย์ก่อน พระอาทิตย์เป็นอะไรฮะมาจากสิงห์ครับ เจ้าเรือนวินาศนะอะไรเหรอวินาศนะวินาศนะแปลว่าเสียหายก็ได้ ต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ ทำอะไรอยู่เบื้องหลังก็ได้นะเห็นไหม จะให้ลัคนาราศีกันทุกคนเหมือนกันมันไม่ได้แล้วใช่ไหม เพราะอะไรฮะดาวเหมือนกันทำไมไม่เหมือนกันนะ ก็รายละคือภพเรือนเหมือนกันดาวเหมือนกันแต่รายละเอียดบางคนก็เอาเรื่องนั้นมาเอาเรื่องนี้มาแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วจะให้เหมือนกันเป็นไปไม่ได้หรอก แต่รายละเอียด มันแตกต่างกันมันมันเหมือนกันในหัวข้อแต่รายละเอียดทั้งไส้ในอ่ะ เหมือนเหมือนเข้าซอยเนี้ยอ่ะต่างคนกันเข้าซอยหนึ่งอ่ะเข้าเหมือนกันหมดเลยเฮ้ยแต่ซอยหนึ่งอ่ะมันมีบ้านตั้งแต่หลังแรกทั้งซ้ายทั้งขวาอีกอ่ะเอ๊ะหลังไหนล่ะที่คุณจะเลี้ยวเข้าไปอ่ะนั่นแหละ ซอยเดียวกันแต่บ้านคนละหลัง ภพเรือนเดียวกันรายละเอียดแตกต่างกันประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะเรามาดูเพิ่มเติม อาทิตย์อยู่ตรงนี้ นะครับ อ่ะถ้าถ่ายเสียก่อน มีวินาศนะอยู่ในภพปุตตะบุตรบริวารเกิดความยุ่งยากเสียหายอะไรเกิดขึ้นคุณต้องไปช่วยดูแลอ่ะถ่ายได้ นะครับ การลงทุนอะไรในช่วงนี้เกิดความเสียหาย ก็ถ่ายได้ นะฮะถ้าถ่ายดีนะอ่ะเมื่อกี้ถ่ายร้ายอ่ะถ่ายดีนะฮะบุตรบริวารมีเหตุ อะไรที่เกี่ยวกับทางไกลไหม แล้วคุณต้องไปช่วยเหลือ ในการช่วยเหลือเนี่ยเดินทางทางไกลไปช่วยเหลือหรือช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังเช่น ฮัลโหลฮัลโหลฮะอยู่เบื้องหลังแล้วไงไม่ได้เดินทางฮัลโหลอย่างเดียว เอาตัวเลขมาเดี๋ยวโอนไป <laughs> อย่างนี้ได้อ่ะเอาตัวเลขมาเดี๋ยวฉันโอนไปให้อันนี้ก็เรียกว่าช่วยอย่างเบื้องหลังอันนี้ก็ได้เห็นไหมเริ่มรายละเอียดเนี่ยเข้าซอยไปเฮ้ยหลังไหนนะบ้านคุณนะนั่นแหละแต่ละคนไม่เหมือนกันตรงนี้แหละ ทีนี้ นอกจากคุณจะอยู่กับอาทิตย์แล้วยังอยู่อะไรฮะยังอยู่กับอังคารด้วย อะไรเหรออังคารอังคาร มาจากพิจิกกับที่เมษอ่ะพิจิกเป็นใครล่ะ พิจิกเป็นสหัชชะครับ สหัชชะติดต่อสื่อสาร นะครับ ญาติ พี่น้องอ่า เพื่อนนะได้นี่คือสหัชชะนะฮะสหัชชะยังเป็นเรื่องของ พื้นที่ด้วยก็ได้อะ พื้นที่ก็ได้ นะฮะคุณอะไรฮะ คุณอาจจะต้องมีการลงทุนอะไรใหม่ๆในพื้นที่ที่มันอยู่ห่างไกลก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ได้ เห็นไหมหรืออ่าถ้าไม่ห่างไกลก็ติดต่อก็ได้คุณมีการติดต่อทางไกล เกี่ยวกับการลงทุนใหม่ติดต่อทางไกลเกี่ยวกับความรักติดต่อกันอ่าถ้าถ้าถ้าความรักคงไม่ลงทุนอ่ะติดต่อกับความรักที่มันอยู่ทางไกลหรือหรือหรือ หรือติดต่ออะไรให้กับบุตรบริวารที่มันอยู่ไกลๆอ่ะ ตรงนี้ถ่ายได้ ตรงนี้ถ่ายได้ครับ นะฮะ หรือจะบอกว่าสหัชชะแปลว่าเพื่อน สหัชชะแปลว่าญาติ นะฮะ เหมือนกับ ได้เจอเพื่อนใหม่ นะได้เจอเพื่อนใหม่ก็ได้ นะหรือญาติที่ไม่ได้เจอกันมานานมีเหตุให้ได้เจอกันเพื่อนไม่ได้เจอกันมานานมีเหตุให้เจอกันเหมือนกับพบกันใหม่อ่ะคือรู้จักกันอยู่แล้วแหละแต่มีเหตุพบมีเหตุเจอกันน่ะอะไรอย่างเงี้ยถ่ายได้อย่างนั้น นะครับ อังคารยังมาจากเจ้าเรือนมรณะด้วย นะครับอังคารยังมาจากเจ้าเรือนมรณะด้วย มรณะแปลว่าอะไรมรณะทางไกลอีกแล้ว มรณะแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วย มรณะยังแปลว่าห่างเหินด้วยนะ นะฮะจากไปห่างเหินได้ทั้งนั้นนะฮะถ้าเอาเจ้าเรือนมรณะมารวมในปุตตะ มีเหตุคุณกับบริวารมีเหตุอะไรฮะห่างเหินกันไอ้ห่างเหินกันเนี่ยเขาอาจจะไปเรียนก็ได้ นะเขาอาจจะไปทำงานก็ได้หรือเขาอาจมีธุระอะไรให้ห่างเหินก็ได้นะ นะครับอย่าไปทายให้มันรุนแรงอะไรงั้นห่างเหินอ่ะ เพราะห่างเหินแล้วไง ห่างเหินในทีเนี้ยคุณต้องมีอะไรกระทำร่วมกับเขาในการห่างเหินนี้ด้วย นะครับหรืออาจจะ มีเหตุเสียหาย ในทางไกล นะฮะอาจจะเป็นบุตรบริวาร นะฮะอาจจะเป็นการลงทุนอาจจะเป็นความรักหรือเพื่อนกับญาติมีเหตุเสียหายอะไรแล้วคุณเนี่ยอาจจะต้อง คือถ้าไม่ไม่ช่วยเบื้องหลังอ่ะ ก็ต้องออกหน้าไปช่วยก็คือเดินทางไปช่วยอ่ะ อะไรอย่างนี้ก็ถ่ายได้ นะฮะอะไรอย่างนี้ก็ถ่ายได้นะครับ ทีนี้มาดูตังหน่อยแม่เรื่องใหญ่จะช่วยเขาดูตังหน่อยซิมันเป็นยังไง ลัคนาราศีกันการเงินคุณ คือดาวศุกร์ เจ้าเรือนตุลครับพบการเงินครับวันนี้ไปไหนอะ วันนี้ไปอยู่พันธุครับ อะไรเหรอพันธุพันธุแปลว่า ญาติผู้ใหญ่ครอบครัวพ่อแม่พี่ป้าน้าอา อันนี้พันธุ นะครับเฮ้ยถ้าเป็นทรัพย์สินล่ะ พันธุนี่เป็นได้ทั้งบุคคลเป็นทั้งได้ทับเป็นได้ทั้งทั้งทั้งทรัพย์สินนะครับ บ้าน ที่ดิน ยานยนต์ อันนี้คือ พันธุ อ้าวการเงินตกพันธุการเงินตกพันธุนะฮะเอ๊ะเอ๊ะเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เออเมื่อกี้บอกมีการลงทุนอะไรเกี่ยวบุตรบริวารไหมที่มีคำว่าทางไกลบุตรบริวารมีการช่วยเหลือ ในเรื่องของพันธุโดยใช้เงินนั่นนี่คือรหัส คือผมอะนำรหัสนี้มาแล้วก็ร้อยเรียง นะฮะให้เป็นเรื่องเป็นราว นะก็เลยยกตัวอย่างทางซ้ายทีทางขวาที นะฮะทางซ้ายทีทางขวาทีอย่างนี้ได้นะฮะอย่างนี้ได้นะฮะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเอาเรื่องตรงนี้มาเป็นที่ตั้งปุ๊บเนี่ย แล้วก็ดูว่าตัวฉันเป็นอย่างไรล่ะนั่นไง มันก็เข้ากับตัวคุณนั่นแหละถ้าคุณเป็นลัคนาราศีกันจริงนะมันจะเป็นแถวแถวนี้แหละ มีเหตุใช้เงินมีเหตุใช้เงินเกี่ยวพันธุบางคนก็พันธุก็คือมีเหตุใช้เงินกับพ่อแม่ถ่ายได้ นะมีเหตุใช้เงินกับญาติผู้ใหญ่ ใช้กับคนในครอบครัวถ่ายได้ มีเหตุใช้เงินเกี่ยวกับ ถิ่นอยู่อาศัย ยานพาหนะ ถ่ายได้ถ่ายได้นะฮะการที่คุณไป คือตรงเนี้ยคุณไปในภพปุตตะเนี่ย นะฮะแล้วมีคำว่าห่างเหินเนี่ยนะฮะแล้วก็มีการเงินอยู่ในปุตตะอาอยู่ในพันธุเนี่ยเอ๊ะ ฉันต้องไปจัดการที่อยู่อาศัยฉันต้องไปจัดการเกี่ยวกับ ยานพาหนะ ให้กับบุตรบริวารหรือเปล่าถ่ายได้ นะเพราะมันมีการลงทุนร่วมด้วยอ่ะไอ้คำว่าการลงทุนคืออะไรอ้าว บุตรบริวารอยู่ทางไกล เช่าหอเช่าบ้านซื้อบ้านก็ได้อ่ะบางคนก็ซื้อบ้านเลยก็ได้เอามีตังค์นี่ มีการลงทุนไหมเป็นการลงทุนชนิดหนึ่ง ใช่ไหมฮะเป็นการลงทุนชนิดหนึ่งเขาบอกว่าใช้เขาก็บอกแล้วว่าใช้เงินกับพันธุ บางคนก็เช่าบางคนก็ซื้อเกี่ยวกับถิ่นอยู่อาศัยเนี่ยใช้เงินหรือบางคน ยานพาหนะไงอ๋อไกลนักเหรออ่ะ เอามอเตอร์ไซค์ไปคันอ่ะเอาสี่ล้อไปเลยแล้วกันเอาแล้วแต่ฐานะแต่ละคนไม่เหมือนกันนี่อ่ะนะฮะมีเหตุอย่างนี้ด้วย มีเหตุอย่างนี้ด้วย นะครับ ทางไกลบุตรบริวาร นะฮะมีการลงทุนอ่ะเกี่ยวกับถิ่นอยู่อาศัยยานพาหนะเห็นไหมโดยใช้เงินใช้ทอง ดาวศุกร์เนี่ยยังเป็นเจ้าเรือนของ สุภะด้วย นะครับ สุภะแปลว่าอะไรสุภะทางไกลอีกแล้วเอ ผมว่านะในเดือน ในเดือน กุมภาพันธ์เนี่ย ลัคนาราศีกันมีเหตุคำว่าทางไกลเอี่ยว เต็มเต็มเลยนะ ทางไกลเอี่ยวกับชีวิตคุณเต็มเต็มเลยนะ นะไอ้ทางไกลเนี่ยทางไกลเป็นเหตุเกี่ยวกับถิ่นอยู่อาศัยหรือยานพาหนะแล้วล่ะน่าจะเป็นอารมณ์แถวแถวนี้แล้วล่ะน่าจะเป็นอารมณ์แถวแถวนี้แล้วล่ะน่าจะอย่างนั้น นะฮะน่าจะอย่างนั้นแหละคล้ายๆจะแถวแถวนี้แล้วอันนี้คือ ดาวจรที่เป็นดาวเดือนเคลื่อนไหวเร็วนะฮะยังไม่ได้คุยดาวใหญ่ที่เคลื่อนไหวช้าดาวปีอ่ะดาวปีดาวเดือนอ่ะอันนี้ดาวเดือนอันนี้ดาวปีนะนะฮะ ดาวเดือนเนี่ยออกรูปแถวแถวนี้แหละในเดือนกุมภาพันธ์นะฮะทางไกลเป็นเหตุละทางไกลเป็นเหตุมีอะไรฮะมีการใช้เงินเกี่ยวกับถิ่นอยู่อาศัยและยานพาหนะ นะฮะตรงนี้ ถ้าเป็นเรื่องงานไม่ใช่เรื่องปุตตะถ้าเป็นเรื่องงานก็ได้นะครับ นะฮะมีเหตุต้องลงทุนกับยานพาหนะเพื่ออะไรฮะเพื่อทำงานเกี่ยวกับทางไกลก็ได้ ตรงนี้รวมถึงขนส่งด้วยสหัชชะเนี่ยเป็นการขนส่งด้วยนะครับสหัชชะเป็นขนส่งด้วยมีเหตุให้ใช้ยานพาหนะ เดินทางไกลเกี่ยวกับการขนส่งถ่ายได้เลยแหละ ถ่ายได้เลยแหละตรงนี้ก็ร่วมด้วยเพราะสหัชชะนี่ขนส่งได้นะฮะลงทุนอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับการขนส่งทางไกลโดยมียานพาหนะเข้ามาเกี่ยวข้องหรือหรือหรือบางคนก็เช่าออฟฟิศก็ได้ นะฮะบางคนเช่าออฟฟิศก็ได้เพราะว่า พันธุเนี่ยมันเป็นยานพาหนะมันเป็นถิ่นอยู่อาศัยเช่น เช่าออฟฟิศก็ได้นะ เช่าสถานที่เก็บของก็ได้นะ เห็นไหม เข้าซอยแล้วบางคนก็บ้านก็อยู่ต้นซอยกลางซอยท้ายซอยหลังที่เท่าไหร่ล่ะมันมีต้องสิบยี่สิบหลังร้อยหลังเงี้ยเอ๊ะเห็นไหม ไอ้หลังนี่คือรายละเอียดไอ้ซอยนี่คือหลักการ <laughs> เข้าซอยนี้แน่ๆเข้าซอยนี้แน่ๆเอ๊ะแต่บ้านเธอหลังไหนก็รายละเอียดแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันประมาณนี้ทีนี้ อ่ะมาดาวใหญ่กันบ้าง นะฮะเริ่มจากพฤหัสก่อน เพราะว่ามีการเงินเข้ามาอยู่พันธุนะฮะพันธุไปไหนนั่น พันธุไปมรณะ พันธุไปมรณะนะครับ ลัคนาราศีกัน ในเดือนในตั้งแต่ สงกรานต์ปีหกหกถึงสงกรานต์ปีหกเจ็ดพฤหัสคุณตกภพแปด ถือว่าไม่ดีครับภพแปดคือภพมรณะพฤหัสเนี่ยตกภพแปดถือว่าไม่ดีถือว่าพฤหัสเสียหายไหมเสียหาย แต่เสียหมดไหมเสียไม่หมดหรอกครับไม่มีอะไรเสียหมดไม่มีอะไรได้มาทั้งหมดครับยืนยันครับต้องมีความดีงามในความเลวร้ายและในความเลวร้ายแอบซ่อนความดีงามอยู่ ก็เท่านั้นเพียงแต่ว่า ตกภพมรณะเนี่ยเสียเยอะได้น้อยอ่ะตกตกภพดีได้เยอะเสียน้อยอะไรอย่างนี้ นะครับ มีเหตุให้ใช้เงินใช้ทอง เกี่ยวกับพันธุ เพราะพันธุไปมรณะ นะครับพอพันธุไปมรณะ บ้านที่ดินยานยนต์ ครอบครัวญาติผู้ใหญ่ มันเกิดความวุ่นวายอะไรขึ้นแล้วล่ะนะทายอย่างนี้ ครอบครัวญาติผู้ใหญ่ บ้านที่ดินยานยนต์เกิดความ วุ่นวายอะไรขึ้นนี่พฤหัสตกมรณะนะฮะแล้วอะไรฮะแล้วคุณต้องใช้เงินใช้ทอง ในการแก้ไข นะครับ คุณต้องใช้เงินใช้ทองในการแก้ไขเพราะมันเกิดเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับพันธุต้องใช้เงินใช้ทอง ตรงนี้ตีความ เฉพาะเฉพาะพฤหัสอย่างเดียวก็ยังได้ พันธุมรณะ คนในครอบครัว หรือญาติผู้ใหญ่ เกิดเจ็บไข้ได้ป่วย ใช้เงินใช้ทองในการแก้ไขอันนี้แค่สองดาว นะฮะ ดาวทั้งสิบดวงเนี่ยที่อยู่ใน ท้องฟ้าเนี่ย ที่เรามาใช้ในโหราศาสตร์เราเนี่ย ตีความได้เยอะมาก เยอะเรียกว่าถามเรื่องนี้ดูดาวนี้สิถามเรื่องนี้ดูดาวนี้สิอะไรอย่างเงี้ย ดาวหนึ่งดวงไม่ได้บอกว่าเรื่องเดียวนะครับ ยังบอกเรื่องนั้นเรื่องนี้ในรายละเอียดอีกเยอะแยะไปหมดเลย นะฉะนั้นดูได้ทั้งชีวิตมันดูมันดูเรื่องราวได้ทั้งชีวิตแหละ แต่เป็นเรื่องสำคัญสำคัญหน่อยนะ นะครับเพราะว่าศาสตร์นี้ต้องยอมรับนะฮะ เกี่ยวกับศาสตร์ดวงดาวเนี่ยเป็นศาสตร์ใหญ่ นะฮะ มันจะไม่ มัน มันมันมันจะไม่ลงรายละเอียดปลีกย่อยคือ เหมือนกับขับสิบล้อไปซื้อแกงเขาไม่ทำกันนะเออเอาอย่างเงี้ย นะฮะ เฮ้ยขับสิบขับสิบล้อไป ไปซื้อน้ำอัดลมสักขวดหนึ่งดิเฮ้ยเขาไม่ทำกันขนาดนั้นหรอกอันนั้นเดินก็ได้จักรยานมอเตอร์ไซค์ก็พออะไรอย่างเงี้ยแหมนะฮะรถยนต์รถกระบะก็หรูหรามากก็ใหญ่เกินไปแล้วด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เขาจะดูอะไรที่มันกว้างๆ ใหญ่ๆโครงสร้างหลักอ่ะเออโครงสร้างหลักประมาณแถวๆอย่างนั้น นะฮะ รายละเอียดยิบย่อยเนี่ย ไม่ค่อยได้ใช้หรอก นะผมก็ไม่ถนัดใช้แต่ผมถนัดแบบว่าใหญ่ๆโครงสร้างอะไรอย่างเงี้ยมันจะเหมือนกับทิศทางการเดินของดวงชะตาอะไรอย่างเงี้ย นะจะมาเล็กๆน้อยๆผมดูไม่ค่อยถนัดเพราะผมไม่ค่อยเน้นดูอย่างนั้นด้วยนะฮะ พฤหัสอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ปุตตะอย่างที่บอกฮะญาติผู้ใหญ่คนในครอบครัวเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยต้องใช้เงินใช้ทองแก้ไขหรือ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 มีเหตุห่างเหิน มีเหตุอะไรฮะมีเหตุห่างเหินเกี่ยวกับถิ่นอยู่อาศัยก็ได้ครับ นะเหตุนี้อาจจะเกี่ยวกับไปซื้อหรือไปเช่าอสังหา หรือยานยนต์ ในที่แดนไกล นะฮะไปซื้อไปเช่าอสังหาหรือยานยนต์ที่มันอยู่แดนไกลเพราะอะไรฮะมันมีเรื่องวุ่นๆอะไรบางอย่างเกิดขึ้นทำให้คุณต้องใช้เงินใช้ทองเพื่อไปการลงทุนในเรื่องของพันธุนี่แหละ ตรงนี้ถ่ายพฤหัสได้ ตรงนี้ถ่ายพฤหัสได้ พฤหัสยังมีอีกเรือนหนึ่งนะมาจากมีน มีนคืออะไรมีนคือคู่ครอง หรือคู่สัญญาก็ได้ครับ นะฮะ หลักๆอะคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานี่หลักรายละเอียดยิบย่อยยังมีอีกเยอะนะฮะแต่ขอยกเฉพาะเนื้อเนื้อหลักๆก่อนคู่ครองคู่สัญญา ลูกค้าก็เป็นคู่สัญญานะจ๊ะบอกให้นะฮะคู่สัญญาเนี่ยมันธนาคารเอ่ยลูกค้าเอ่ยนะฮะได้ทั้งนั้นนะฮะนี่คือปัตตนิ ปัตตนิมรณะปัตตนิมรณะ นะครับ ทีนี้ถ้าจะดูปัตตนิมรณะผมต้องขอดูดาวเสาร์ดาวราหูด้วยเพราะอะไรฮะ ช่วงเนี้ย เสาร์ราหูพฤหัส เขาร้อยเรียงกัน เขาเอาเรื่องกันอยู่คือเหมือนกับ เขาต่อเขาต่อท้ายกันอยู่อะตึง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 เสาร์ไปบ้านราหูราหูบ้านพฤหัสพฤหัสไปบ้านอังคาร ต่อเรื่องราวมันต่อเนื่องกันเลยอะเพราะเหตุนี้เกิดเหตุนี้เกิดเหตุนี้ ไล่ตั้งแต่เสาร์ก่อน ไล่ตั้งแต่เสาร์ก่อนเสาเป็นใครเสาคือปุตตะ ปุตตะอย่างที่บอกนะจำได้นะเนาะบุตรบริวารความรักการลงทุน ตกอริ ตกอริ แสดงว่าบุตรบริวารมีปัญหาอะไรบางอย่างอ้าวทายได้เอ๊ะช่วงนี้ความรักมีปัญหาใช่ไหมอ้าวทายได้ เฮ้ยฉันมีการลงทุนอะไรในช่วงนี้ นะ ทายได้ นะมีการลงทุนทายได้ แต่ จะเป็นเรื่องการลงทุนเรื่องความรักเรื่องบุตรบริวารเขาตกอริอริคือปัญหาอุปสรรคหรือจะเป็นเรื่องของภาระหนี้สินก็ได้นะ นะฮะบุตรบริวารมีภาระหนี้สินเกี่ยวพันธุหรือเปล่าคุณต้องไปจ่ายแทนนะอ้าวทายได้อีกแล้วทายได้อีกแล้วเห็นไหมนะฮะทายได้อีกแล้วนะครับ หรือการลงทุนที่จะลงทุนในช่วงนี้ เฮ้ยมันเกิดปัญหามันเกิดปัญหา ทายได้ ปัญหาในที่นี้ปัญหาร้อยแปดพันอย่างนะครับผมไม่รู้ปัญหาอะไรนะครับบอกก่อน นะนะฮะแต่ละคนเนี่ย ปัญหาฉันคือเรื่องนี้ปัญหาฉันก็คือเรื่องนี้แต่อะไรฮะแต่มันมีปัญหานะอริคือปัญหา หรือภาระหนี้สินอ่าปัญหาหรือภาระหนี้สินล่ะบางคนกับภาระหนี้สินบางคนก็ปัญหาปัญหายังแยกย่อยอีก <laughs> เข้าซอยนี้บอกแล้วเข้าซอยนี้ไม่รู้บ้านไหนอ่ะนะครับ มันมีปัญหาก็แล้วกันนะคุณรู้ดีคุณนะรู้ดีนะตัวคุณเนี่ยต้องรู้ดีเออเฮ้ยฉันมีปัญหาอย่างนี้นั่นแหละปัญหานั่นแหละนะฮะ เกิดปัญหาขึ้นและปัญหาไปหาปัญหานี้ ปัญหานี้ไปสู่ คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือคู่ครองครับ นะฮะปัญหานี้ไปสู่คู่สัญญาหรือคู่ครอง การลงทุนใหม่ๆเกิดปัญหา ปัญหานี้ ต้องร่วมกับคู่หุ้นส่วน ต้องร่วมกับคู่ครอง ต้องร่วมกับคู่สัญญา นะครับ แล้วยังไงฮะพอร่วมกับคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา เฮ้ยปัญหามันมรณะ เฮ้ยมันจบได้สิอ่ะจบได้ ไม่ว่ากัน <laughs> ไม่ว่ากันนะไม่ว่ากันปัญหามีได้ครับ มันก็จบได้นะครับ นะฮะไม่ใช่มีปัญหามีปัญหาแก้ไม่ได้เฮ้ยแก้ได้ อยู่ที่ว่าเราเห็นปัญหานั้นเห็นต้นเหตุมันหรือยังล่ะ คันตรงไหนก็เกาตรงนั้นล่ะครับเอาจริง นะฮะ คันแขนไปเกาขาเกาผิดที่ไม่หายคัน ไปหาปฐมเหตุมันให้เจอไปแก้มันต้นน้ำนี่แหละน้ำขุ่นต้องไปแก้ที่ต้นน้ำจะมากองปลายน้ำกองให้ตายก็กองไม่ไหวเพราะว่าต้นน้ำยังขุ่นอยู่ต้องไปจัดการไอ้น้ำขุ่นทั้งบนเดี๋ยวทั้งล่างใสเอง นะฮะนี่แหละเพราะว่า คู่ครองไป มรณะเนี่ย ปัญหาในส่วนดีนะ ปัญหานี้ จบสิ้น เฮ้ยจบสิ้นทุกคนเหรอเปล่าอ้าว มันต้องดูพระรหัสอีกอะ คืออย่าลืมว่าเรา ถ้าเราจะทายกันล้นๆดาวล้วนๆเนี่ยมันทายไม่ได้หรอก เพราะอะไรฮะเราไม่รู้บริบทของดาวเรารู้เขาอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเขามาดีมาร้ายอ่ะ ใครเป็นคนบอกก็ต้องขอ ขอความช่วยเหลือท่านมหาทักษาแล้วล่ะโอ้โหแล้วผมจะรู้ไหมเนี่ยมหาทักษา ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรท้ายคลิปมีอีก <laughs> ขายของท้ายท้ายคลิปมีอีกวิธีการหาทักษะคุณไปดูเหอะเดี๋ยวคุณก็หาเป็นดูซิว่าพระรหัสเนี่ยเขาเป็นใครถ้าพระรหัสเขาเป็นสิริมงคลคือพระรหัสเป็นสี สีคือสิริมงคล ปัญหานี้มีแน่ๆล่ะถ้าพระรหัสเป็นสิริมงคลปัญหานี้มีแน่ๆแต่ปัญหานี้ก็แก้ไขได้ไม่ยากแล้วล่ะ นะครับถ้าเกิด พระรหัสเป็นกาลีล่ะ พระรหัสเป็นกาลีล่ะ <laughs> กาลีคือไม่ดีไม่งามล่ะครับคือเสียหายล่ะครับกาลี กาลีตกมรณะเอ้า ทีนี้ละ แก้ยากหน่อยแก้ยากหน่อยหนึ่งแต่แก้ได้ แต่แก้เหมือนกับถ้าเป็นสีก็แก้ไม่ยากอ่ะถ้าเป็นกาลียากชะมัดเลยกว่าจะหายอาจใช้เวลาหรือ ใช้ อะไรอะไรที่มันมากขึ้นกว่าคืออาจจะจ่ายสิบบาทเพื่อแก้ไขปัญหาพอเป็นกาลีเอ้ยต้องจ่ายสามสิบนะ ถึงจะจบอะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้นี่แหละ ดาวแต่ละดวงอ่ะมันต้องครอบทักษะเข้าไปอีกทีหนึ่งดูใครใส่หมวกอะไรมาช่วงนี้ดูที่ใครใส่หมวกอะไรมานะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ นะฮะไม่ใช่ว่าลัคนาราศีกันช่วงนี้ดาวไหนดีไหนเสียเนี่ยไม่เหมือนกันครับ นะแต่ละคนเกิดมาไม่เหมือนกันฉะนั้นดาวที่ดีและร้ายก็จะแตกต่างกันออกไปในช่วงเดือนในช่วงปี นะครับลองไปหาหาดูก็ได้รู้ว่าเอ๊ะช่วงเนี้ย ใครว่ายังไงนะฮะใครใส่หมวกอะไรมานะฮะเฮ้ยพระรหัสยังดีอยู่เฮ้ยเรื่องนี้เพิ่งพอไหวเว้ยพ่อแม่เจ็บป่วยเฮ้ยแก้ไขได้ไม่น่าจะยุ่งยากอะไรนะ นะฮะพฤหัสเสียเอ้ยช่วงนี้ ดูแลสุขภาพสมมติพฤหัสเป็นกาลกินีปุ๊บเนี่ย เฮ้ยผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านเนี่ยต้องดูแลมากกว่าปกติเลยนะดูท่านให้มากกว่าปกติใกล้ชิดท่านหน่อยหนึ่ง นะเห็นไอแคกหนึ่ง เป็นไรไหมอ่ะ ฮะหาหมอหน่อยไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นฮะอย่าได้วางใจอะไรประมาณอย่างนี้ นะครับน่าจะแถวๆนี้แหละลัคนาราศีกันก็คือสรุปว่าในเดือนกุมภาพันธ์มีต่างถิ่นแดนไกลมาเอี่ยวแหละแล้วก็เกิดปัญหาด้วย เป็นปัญหาด้าน ที่พักอาศัยหรือยานพาหนะนี่แหละเป็นปฐมเหตุละคิดว่าอย่างนั้น นะครับ ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ